สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะน้ำค่ะ
แอลค่ะ
ค่ะค่ะคราวนี้เรามาดูรีวิวนะคะ เป็นกางเกงแบรนด์ Dockers นะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลค่ะ ราคา หกพัน บาทค่ะ จำนวนตัวนะคะ อยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋าประมาณ หกสิบหก บาทนะคะหกสิบห้า
หกสิบห้าบาท
บาทนะคะ อ่ะลูกค้าค่ะ วันนี้อีกแล้วเบิร์ดมือลูกค้าจ๋าเบิร์ดมือค่ะ
เมิดมือค่ะ
วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าเดือนกุมภาพันธ์นี้ เราจัดโปรให้เลยค่ะลูกค้าจ๋าจุกๆจังๆกันไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกางเกงแบรนด์ Dockers นะคะสำหรับสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
แถมเลย
ลูกค้าจ๋าจากต้นทุน หกสิบห้า บาท ลดเหลือเฉลี่ยต่อตัวมา สามสิบสาม บาทจ้า
ค่ะ สามสามบาทหนึ่ง
แถมหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
แถมหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แถม แถมหนึ่ง
แถมแถมนะคุณพี่ค่ะเอาง่ายหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ไม่มีอะไรเข้ากันสักอย่าง ไม่มีอะไรเข้ากันสักอย่าง
เหมือนไม่ได้นัดหมาย
ไม่ได้นัดมาลูกค้าจ๋า Dockers ล้วน Dockers ล้วนใครชอบงานแบรนด์นะลูกค้าจ๋าเน้นเป็นกางเกงใส่ทำงานใส่เล่นใส่เที่ยวใส่สบายกางเกงชิโนกางเกง cotton นะคะต้องตัวนี้แบรนด์ Dockers ล้วนนะคะ
ใช่ค่ะสวัสดีลูกค้าสิบท่านค่ะ คุ้มจริงคุ้มจัง
คุ้มมาก
จ่ายยอด หกพัน ได้สองกระสอบ
ใช่ค่ะ
ได้น้ำหนัก เก้าสิบ กิโล
ใช่ค่ะ
ได้จำนวนชิ้นเราขออนุญาตประมาณการ หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ ตัว
ถึงเก้าสิบห้าตัว
อ่าคุ้มมากค่ะคุณพี่จ๋าคุ้มมากคุ้มกว่านี้ไม่มีนะคุณพี่จ๋ามีที่บริษัทบางรอที่นี้ทีเดียวแล้วส่วนมากจะเน้นเป็นเนื้อผ้าคอตตอนด้วย
ใช่ค่ะ
นะคุณพี่ขาใส่ง่ายใส่สบายนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำแนะนำหมวดนี้ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วซื้อหนึ่งกระสอบก็ได้แถมไปเลยอีกหนึ่งกระสอบแต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเลยห้ากระสอบโอ้ถึงไหมสี่กระสอบ
สี่กระสอบ
สี่กระสอบลูกค้าจ๋าซื้อเลยสี่กระสอบนะคะได้แถมไปเลยอีกสี่กระสอบ
สี่กระสอบเพราะว่าของเราโปรหนึ่งแถมหนึ่งเพราะว่าของเราโปรหนึ่งแถมหนึ่งสวัสดีลูกค้าสิบสี่ท่านค่ะสวัสดีลูกค้าสิบหกท่านค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
ป้านหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขายหมดนี้
อ่ะ
ไม่ได้เล่นหมดนี้
ค่ะ
เรานี้เป็นรายการอื่นค่ะคุณพี่สาวสิบรายการสามารถดูโปรได้นะคะ
ใช่ค่ะโอ้ยเราเสียงดังนกก็เสียงดังเช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าเหมือนต่อสู้กันตอนนี้
เหมือนเหมือนเขามีความสุขมากไอ้ลาบลาบ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์ก่อนมาไลฟ์ก่อนปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปพี่แอล
ลาบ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 โชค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 เขาบอกว่าพี่เอ๋จะถูกหวยพี่เอ๋จะถูกหวยพี่เอ๋จะถูกหวย
ลาลา โอ้สงสัยน่าจะใช่น่าจะใช่ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะโปรโมชั่นเฉพาะเดือนกุมภาแต่จะบอกว่า สินค้าใกล้หมดแล้วเพราะว่าโปรโมชั่นของเราค่ะลูกค้าจ๋าไปเร็วไปไวมากสินค้าเหลือไม่เยอะนะใครที่สนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยลูกค้าจ๋าเหลือน้อยมากน้อยจริงๆน้อยน้อยนะคะลูกค้าจ๋า
เหลือไม่กี่คู่
เหลือไม่กี่คู่
ใช่ค่ะ
อ่ะสวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ คุณกิตบอกว่าอยากจัดเลยครับ
อ่าจัดจัดค่ะคุณพี่จ๋าจัดได้เลยจ่ายยอด หกพัน บาทได้เลยค่ะที่สองกระสอ
สองกระสอ
บ
บ
ค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ล้วนคุณพี่จ๋าเป็นแบรนด์ของ
Dockers
เป็นแบรนด์ของเป็นแบรนด์
Dockers Dockers ค่ะ
เป็นแบรนด์ Dockers
Dockers จ้า
ทุกตัวค่ะคุณพี่จ๋า Dockers ตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายค่ะ
สุดท้าย เดี๋ยว
ไม่ดู
อันนี้คืออะไร
ดูไม่สวัสดีลูกค้าสิบเก้าท่านไม่ใช่อะไรที่บอกว่ากำลังจะพูดอยู่นี่ดูปากนี่เอาเอาเอา
คืออะไร
จะพูดอะไรพูดอะไร
คืออะไรจะพูดอะไรก่อน
อ่าพูดอะไรก่อนเพราะว่าของเราเป็นแบรนด์จากคุณพี่จ๋าแบรนด์ทุกตัว
Dockers
แบรนด์ทุกตัวแบรนด์ทุกชิ้นค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์นะลูกค้าจ๋าไซส์สตาร์ตตั้งแต่เอวสามสิบเลยค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปดนะคะลูกค้าจ๋าสี่สิบสี่สองมีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าค้าค้ามาในนี้แต่ใครค่ะลูกค้าจ๋าขี้เกียจไปเปิดกระสอบต้องคัดแยกต่างหากลูกค้าจ๋าไม่ต้องเสียเวลาเอาอันนี้ไปเลยค่ะ Dockers ทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะแบรนด์นี้แบรนด์ดังค่ะคุณพี่จ๋าแบรนด์บ้านเรารู้จักด้วยนะสำหรับแบรนด์รายการนี้นะคุณพี่ขาคุ้ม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 กว่านี้ไม่มีคุณพี่จ๋าสิบรายการสามารถซื้อตัวที่แพงแถมราคาที่ถูกหรือซื้อราคาเท่ากันก็ได้นะคะสิบรายการสามารถดูโปรได้พนักงานแจ้งไม่ทั่วถึงยังไงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดคุ้มมาก
คุ้มมาก
ลูกค้าจ๋าเรานี่เปิดมาต้นปีนะลูกค้าจ๋านี่เพิ่งจะต้นปีมาแล้วนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเล่นอยู่แล้วนะซื้อเก็บไว้เลยเพราะว่าตอนนี้
ใช่ค่ะ สต็อกได้เลยค่ะ
น้อยมาก
น้อยมากเหลือไม่กี่คู่
น้อยจริง ไม่กี่คู่
น่าจะเหลืออยู่ประมาณสามสี่คู่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
สามสี่คู่เท่านั้นนะคะ
แต่ถ้าวันนี้นะลูกค้าบอกว่ายังไม่ได้เป็นสมาชิกจะเอาหมดเลยเป็นสมาชิกลูกค้าจ๋าหม้ดเลยนะ
ได ได้
หมดเลยลูกค้าจ๋า
สี่คู่เท่านั้น
ใช่ค่ะ
สี่คู่เท่านั้นค่ะคุณพี่จ๋าได้เลยนะคะแปดกันละสองนะคะเพราะว่าเราหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า Dockers ทุกตัวไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดกระสอบค่ะไม่ต้องเสียเวลาไปหาค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าของเขาเป็นแบรนด์ Dockers แบรนด์
Dockers
Dockers แบรนด์
Dockers
Dockers แบรนด์
Dockers
Dockers ทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกนะค่ะ
ใช ค่ะเรื่องซองขามีค้าค่ะคุณพี่จ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่ทรงตรงนะคะมีค้ามาเรื่องโทนสีค่ะลูกค้าจ๋ามีค้าเหมือนกันส่วนมากจะเน้นเป็นโทนสีที่เรียบๆนะคะคุณผู้ชายสีดำสีเทาสีขี้ม้าสีขี้เป็ดนะคุณพี่ขาค้ามาหมดนะคุณพี่ขาเน้นเป็นโทนสีเรียบๆโทนสีที่สุภาพนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะขายได้เลยลูกค้า สำหรับใครที่แบบมีตลาดอยู่แล้วนะเอาไปนะคะลูกค้าค่ะถ้าอยากทำราคารีดขายได้เลย
ใช่ค่ะ
หรือใครที่แบบว่าอยากลองขายใหม่ทดสอบขายใหม่ลูกค้าจ๋าไลฟ์ทรงไลฟ์สดนะ TikTok Shopee Lazada นะลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปไลฟ์ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นงานแบรนด์
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นงานแบรนด์ไม่ต้อง present เยอะนะคะใครๆก็รู้จักนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานแบรนด์ Dockers นะคะใส่ดีใส่ทนมากนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับแบรนด์นี้นะคะ
ใช่ค่ะถึงจะไม่ใช่แบรนด์ Dockers ลูกค้าจ๋าส่วนมากของเขาเป็นรวมผ้าก็จริงแต่หลักๆเขาจะเป็นผ้า cotton อาจจะมีเป็น silk นะคะอาจจะมีเป็นคล้ายๆสแลกเนาะติดมาบ้างแต่ส่วนมากจะเป็น
ค่ะ
cotton นะ
ใช่ค่ะ
cotton จะประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณพี่จ๋าเอาง่ายๆเราซื้อเป็นเหมือนเนื้อผ้า cotton ก็ได้แล้วได้แบรนด์ของ Dockers อย่างนี้ก็ได้หรือชอบเป็นแบรนด์
Dockers
Dockers อยู่แล้วคุณพี่จ๋าแล้วก็เป็นได้เป็นแบบว่ารวมผ้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะใครที่สนใจนะชอบกระสอบนี้นะลูกค้าจ๋ารับกระสอบนี้ก็ได้ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราแถมให้กระสอบใหม่ฟรีๆไปอีกหนึ่งกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ยังไม่เคยซื้อโปรโมชั่นของทางบัคนะหนึ่งแถมหนึ่งลูกค้าจ๋าแถมหนึ่งกระสอบนี้ไม่ใช่ว่าเราเอาอะไรมาแถมให้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสมมติว่าลูกค้าซื้อกางเกง Dockers นะจะเอากางเกง Dockers แถมเลยก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าในสิบรายการนี้ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าเลือกของแถมได้หนึ่งรายการแต่ค่ะลูกค้าจ๋าตอนชำระเงินลูกค้าต้องชำระยอดที่สูงกว่านะคะลูกค้าจ๋าอาทิเช่นลูกค้าบอกว่าจะเอาเสื้อกล้ามฟิตเนสค่ะลูกค้าจ๋าแต่แถม Dockers แปดพัน
แปดพัน ได้
จ่ายยอด แปดพัน ได้เสื้อกล้ามฟิตเนสได้ Dockers ไปอีกหนึ่งลูก หกพันฟรีๆนะคะ
ใช่ ค่ะแต่ว่าไม่ได้ขายเสื้อกล้ามฟิตเนสค่ะคุณพี่จ๋าขายเป็นหมวดกางเกงคล้ายๆกับ
อ่ะ
cotton เนาะหรือว่าอยากได้เป็นตัว
ค่ะ
Dockers รายการนี้คุณพี่ก็จ่ายยอด หกพัน ได้สองลูก
อ่า
แต่ต้องเป็นสมาชิกก่อนคุณพี่จ๋าเป็นสมาชิกเป็นแบบไหนเป็นยังไงเป็นยากไหมต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะลูกค้าจ๋าขอให้ลูกค้าสะสมยอดภายในเดือนให้ครบยอด
ใช่ค่ะ
สองหมื่น นะอ่าอันดับแรกจะได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทหรืออยากเป็นครั้งเดียวอยากเล่นอันเดียวเนี่ยค่ะน้ำค่ะซื้อเลยคุณพี่จ๋าเหมือนที่แจ้งนะคะสี่เซตนะคุณพี่ขาจ่ายยอดอ่า
ค่ะ
หกพัน คูณสี่
สองหมื่นสี่
ประมาณการคุณพี่คะประมาณการแล้วก็ได้อีกแถมแถมอีกสี่ลูกรวมทั้งหมดได้แปด
ใช่โอ้ แปดกระสอบ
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 ขายไปจุๆเพราะว่าจากต้นทุนชิ้นหนึ่งหกสิบห้าบาทลดเหลือสามสิบสามบาทคุณพี่ค่ะสามสิบสามบาทคุณภาพก็เกรดเอแล้วก็ได้แบรนด์
ใช่ค่ะ Dockers จ้า
แล้วก็ได้แบรนด์
Dockers ค่ะ
แบรนด์ Dockers ทุกตัวค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าที่ดูอยู่ตอนนี้นะอยากหารกับเพื่อนเป็นสมาชิกอยู่แล้วอยากหารกับเพื่อนลูกค้าจ๋าตกกระสอบละ สามพัน เองนะ
ใช่ค่ะ
ตกกระสอบละ สามพัน เองนะถ้าซื้อหนึ่งเซตนะลูกค้าจ๋าตกกระสอบละ สามพัน ต่อกระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่เป็นสมาชิกนะคะคุ้มมากเดือนเดียวจริงๆคุ้มทุกรายการ
คุ้มจริง คุ้มมาก
คุ้มทุกรายการเลย
บริษัทบักใจดี
ใช่ค่ะ
คือคืนความรักจริงๆค่ะน้ำค่ะหนึ่งแถมหนึ่งนะราคา
ใช่ค่ะ
แปดพัน ก็หนึ่งแถมหนึ่ง
โอ้โห
หกพัน ก็หนึ่งแถมหนึ่งนะคุณพี่คะแต่ว่าลูกค้าที่เป็นสมาชิกแล้วบอกว่าเดือนนี้พี่ไม่ได้เล่นเลยรายการที่พี่ขายอยู่แล้วคุณพี่จ๋ารอเดือนต่อไปนะคุณพี่คะมีนาเมษาไปเรื่อยๆไม่ได้เล่นภายในปีนี้คุณพี่จ๋ารอเป็นปีหน้าก็ได้เพราะว่าระบบสมาชิกของบริษัทบัคเราไม่มีวันหมดอายุจ้า
โอ้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นแล้วเป็นเลยเป็นครั้งเดียวแล้วเป็นได้ตลอดค่ะพี่ขา
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นได้ตลอดเลยนะแต่ว่าถ้าใครมีจำได้แล้วคร่าวๆว่าเคยซื้อยังไงนะหรือเคยเป็นสมาชิกยังไงก็สามารถเอาเบอร์มาเช็คได้นะคะลูกค้าจะมาเช็คได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะไปยังจะนำจ๋า
อ่ะ เราคร่าวๆให้ลูกค้าดูลูกค้าค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงเน้นแบรนด์ Dockers นะคะเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลค่ะราคา หกพัน บาทจำนวนตัวอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตัวต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบหก บาทนะคะ ลูกค้าคะแต่สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับเดือนกุมภาพันธ์สำหรับสมาชิกของทางบริษัท BUC นะคะรับไปเลยโปรโมชั่นซื้อหนึ่งกระสอบแถมฟรีอีกหนึ่งกระสอบค่ะ
หนึ่งกระสอบ
ซื้อหนึ่งกระสอบค่ะแถมฟรีอีกหนึ่งกระสอบค่ะ
หนึ่งกระสอบ
จากต้นทุนค่ะลูกค้าจากหกสิบห้าบาทลดเหลือเพียงสามสิบสามบาทต่อตัว
สามสิบสามบาทค่ะ
เท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางมี ไลน์ มี Facebook มีหน้าเว็บไซต์มีโทรสอบถามมีหน้างานมี YouTube นะลูกค้าจ๋าไปหนึ่งช่องทางคือช่องทาง TikTok นะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ